สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราพามากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ชื่อร้านว่าอิ่มโอ่งนะคะ ไปชมกันเลยค่ะว่าหน้าตาร้านเขาจะเป็นแบบไหนนะคะ นี่เลย หน้าตาร้านเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่มีทั้งจาน เอ้ยมีทั้งถ้วย มีทั้งเป็นเหมือนหม้อไฟนะคะ มีทั้งเป็นชุดเลยนะคะ อันนี้ ทุกอย่างในร้านคือจะตกแต่งด้วยโอ่งหมดเลยนะคะ นี่น่ารักมากเลยนะคะ ร้านน่านั่งเลยค่ะ บรรยากาศก็คือแบบดีนะคะ บรรยากาศดีและโล่งมากเลยนะคะ ทุกคน นี่ ทุกอย่างตกแต่งด้วยโอ่งค่ะ นี่เลยและบรรยากาศในร้านเขา นี่นะคะอันนี้อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ ชลบุรีค่ะ อยู่ริมทางริมถนนเลยนะคะ ร้านคือแบบตกแต่งดีมากเลยนะ ทุกอย่างคือโอ่งหมดเลยนะคะ ในนี้ ตกแต่งด้วยโอ่งค่ะ เราจะมาเป็นครอบครัวเราจะมากินเป็นชุดก็ได้นะคะ ชุดเล็กชุดใหญ่สั่งมาเป็นชุดได้เลยนะคะ นี่ค่ะ หน้าร้านน่านั่งมากเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นแคบหมูนะคะ นี่แคบหมูใส่โหลไว้นะคะ นี่โหลก็จะเป็นแบบนี้เลย ใส่โหลไว้ค่ะ ดูแบบน่ารักนะคะ เนี่ยใส่โหลไว้เป็นแบบนี้ แล้วก็เครื่องปรุงหรือว่าอะไรทุกอย่างนี่ก็จะเป็นโอ่งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเรามาดูกัน นี่น้ำซุปใสมากเลยนะคะ อันนี้ก็เส้นหมี่ จานนี้เป็นเนื้อนะคะ เนื้อนี่ เส้นก็ค่อนข้างที่จะเหนียวนุ่มอยู่นะคะ เขาบอกว่าต้องชิมก่อนปรุงนะคะ เพราะว่าเขาจะปรุงรสชาติมาให้เรียบร้อย อืม คนก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ตอนที่ไปนั่ง คนก็เข้ามาเรื่อยๆค่ะ แต่เขาจัดร้านน่านั่งมาก บรรยากาศก็ดีนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ปรุงกันตามใจปากเรานะคะ เราชอบทานรสไหนแล้วก็ปรุงรสนั้นเลยนะคะ นี่เลยค่ะ โอ้โห น่ารักมาก นี่ก็ใส่ลงไปเลย ใส่น้ำส้มลงไปหลายๆช้อน อันนี้กลิ่นเปรี้ยวนะคะ ก็ใส่น้ำส้มไปหลายๆช้อนเลย หน้าตาดีมาก เนื้อชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ เนี่ยอันนี้เนื้อชิ้นใหญ่มาก ไม่พอใส่น้ำตาลลงไปอีกหน่อย <laughs> นี่นะคะทุกคน ใครที่ผ่านเข้ามาชมฝากกดติดตามให้หน่อยนะคะ ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ นี่เส้นเขาก็จะเป็นแบบเหนียวนุ่มมาก นี่เลยนะคะ เหนียวนุ่ม รสชาติได้นะคะ นี่ เข้าปากเข้าไปแล้วแล้วหายเลยนะคะ นี่เลย คือน่ากินอะค่ะ บอกเลยว่าน่ากิน บรรยากาศก็น่านั่ง นะคะ บรรยากาศก็ได้ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้เราก็จะไปกินกันแล้ว อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ